สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สี่ เดือนห้าปีหกสามทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมกันครับผม ก็สิจัดส่งใน รอบเสาร์วันอังคารครับผม วันที่ห้า นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้มารีวิว แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องที่ได้สั่งสินค้าเข้ามาครับผมก็มี โป้ชุดดักนกกวัก ดักนกอีลุ้ม ขืนลักดักไก่ป่าครับผม นี่ฮะ สินค้าที่ได้สั่งกันเข้ามาช่วงต้นเดือนก็ ติดวันหยุดหลายมื้อเนาะครับผมบ่ว่าสิเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ย ตอนนี้สินค้าก็ จัดแพ็คพร้อมจัดส่งแล้วครับผมในตอนเสาร์วันอังคารนี่ฮะเดี๋ยวมาชม รายละเอียดสินค้าโป้ชุดดักนกกวักกันครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น โป้ชุดดักนกกวักชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็จัดแพ็คเรียบร้อยครับผม สำหรับลูกค้าที่ได้สั่งเขามาก็ นี่ฮะ เป็นโป้ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขออนุญาตนี่ฮะ นำรายชื่อท่านมา รีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบด้วยครับผมก็มีกันหลายยอดครับผมนี่ฮะ ยอด หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี่ฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่วนโป้ชุดดักนกกวักอ่ะนี่ฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม นี่ฮะก็มีกัน หลายยอดครับผม สินค้าแต่ละชิ้น ลูกค้าที่สั่งเขามานี่ฮะ ขาดเหลืออันใดก็ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามากะ สินค้าสิจัดส่งในรอบเสาร์วันอังคารนะครับผม ส่วนวันพุธก็เป็นวันหยุดอีกอะ สินค้าก็ที่ สาแน่เด้อครับผมเพราะว่าวันพุธก็เป็นวันหยุดชดเชยอีก สินค้าที่ผมประมาณใดก็น่าสิถึง ประมาณวันศุกร์วันเสาร์ครับผม นี่ฮะสำหรับลูกค้าที่ สั่งเข้ามาก็อดใจรอนิดนึงครับผมเพราะว่าเดือนนี้ก็วันหยุดหลาย นี่ฮะทางค่ายเซียนขืนก็อยากแจ้งข่าวให้ได้ทราบครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียด ตอนนี้ก็กำลังจัดแพ็คครับผมโป้ ชุดดักนกอีลุ้มครับผมสำหรับท่านที่ได้สั่งเข้ามากอะ รายละเอียดก็ นี่ฮะตามภาพเลยครับผม นี่ฮะ ส่วนคืนลักเดียวคืนผีเสือนี่ดักได้ ทั้งนกกวักอีลุ่มไก่ป่าครับผมตัวนี้บ่ต้องห่วงครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ตอนนี้กำลังที่จัดแพ็คครับผมเป็นชุดดักนกอีลุ่มเป็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผม สำหรับท่านที่เนี่ยสนใจโปรชุดดักนกกวักเนี่ยสินค้าก็มีพร้อมจัดส่งกับผมใหม่ๆ ตัวนี้ก็ เป็นสินค้าที่พร้อมจัดส่งกับผม สำหรับเอ็นทำคืนแขวนคืนลักคืนดักพังพร ก็ทักกันเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้ก็สินค้า มีพร้อมจัดส่งครับเนี่ยตัวนี้เป็น คืนเดียวที่ กำลังผลิตครับผมสำหรับท่านที่สั่งเข้ามาอยากได้จักลักกะ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ครับผมนี่ฮะ มาต่อรองราคาหยิบ สินค้าขึ้นมาคุยต่อรองราคาจัดส่งกันได้ครับผมเป็นราคากันเองราคาบานๆก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม นี่ฮะเป็น บริการของค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผมเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งลูกค้า ทั้งค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ขอเป็น ตัวแทนจำหน่ายอีกหนึ่งคนครับผมนี่ฮะ เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้เลยครับผม รายละเอียดอื่นๆก็ บ่มีหยังหลายครับผมก็อยากรีวิวให้พี่ให้น้องได้ ทราบรายละเอียด สินค้าที่กำลังสิจัดส่งครับผม บางท่านก็สั่งเข้ามาก็รอ นานครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ตั้งแต่ต้นเดือนก็มีแต่วันหยุดเนาะครับผมนี่ฮะ ถึงวันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่หกก็มีแต่วันหยุด ก็เลยอยากแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องให้ได้ทราบกันครับผมเพราะว่าสินค้า จัดส่งมื้ออื่นวันอังคารก็สิไปติดวันหยุดอยู่วันพุธอีกครับผมก็เลย อยากแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องให้ได้ทราบครับผม ส่วนคืนลักนี่นี่ฮะบ่ต้องห่วงครับผมสายเมียนนี่บ่มีบิด ใส่ง่ายครับผม ตัวนี้ทางค่ายก็จัด ระเบียบรายละเอียดเสือกให้อย่างดีครับผมก่อนมัด รายละเอียดสินค้าก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม ความชัดเจนของเนื้องานก็ตามภาพที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ถ่ายวิดีโอให้ได้ชม ก็สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผมสายนาก็เป็นสาย พี อี ต่อแบบล็อกครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ดักได้ ทั้งนกกวักอีลุ่มไก่ป่าสบายสบายครับผม ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้มาแจ้งให้ได้ทราบนะครับ นี่ก็เป็นห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหกครับผมนี่ก็ เป็นห่วงไก่ตัวละหนึ่งบาทครับผมเป็นราคาส่ง เนี่ยรายละเอียดสินค้าก็เป็นตะปูสามอ้วนครับผมเป็นตะปูสามอ้วน เป็นสินค้าที่ทางขายนำมาเปิดขายราคาส่งก็ ราคากันเองแหละครับผมตัวละบาท สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ส่วนโป้ชุดดักนกกวักเดี๋ยวมาชมเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผม นี่ฮะสิมีลำโพงลายพรางครับผมอยู่ข้างในพร้อมโดย memory memory นี่ผมใส่ให้เลยนะครับผม นี่ฮะใส่ไว้ในลำโพงเลย พร้อมใส่งานครับผมส่วนคืนแขวนก็อยู่ข้างล่าง คืนแขวนก็สี่สิบเอ็ดบวง แบบหมุนได้พร้อมลังเก็บแถมกระดิ่งสองอันครับผมแล้วก็หุ่นยางนกกวัก นี่ฮะนี่คือชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกับเป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับตัวนี้ก็ รายชื่อก็เขียนเรียบร้อยก็ ถือโอกาสมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมนี่ฮะ นี่ครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเขามาก็ รอรับได้เลยครับผม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเป็นรายละเอียดสั้นๆแล้วครับผมก็ขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ